ครับอยู่กับทีมงาน DriveAutoBlog นะครับมาคุยกันต่อหลังจากที่เราเอารถ Ford Ranger Raptor ไปขึ้น dyno นะฮะเป็นเบื้องหลังด้วย แล้วก็อาจจะคุยต่อเรื่องของที่เราเอารถไปเข้าป่ากันมานะอยู่กับพี่เหน่งด้วยครับ
สวัสดีครับผมเหน่งนะครับ
ก็ต่อไปจะเจอเหน่งบ่อยขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าผมจะวางมืออะไรนะก็ไปด้วยกันนี่แหละนะครับมันมีมุมมอง
ครับ อืม
นะคนรุ่นผมกับคนรุ่นเขานะครับเวลาไปทดลองรถบางอย่างเนี่ยผมอาจจะชอบเป็นพิเศษนะพวกรถครอบครัวรถกระบะรถ
อืม
SUV นะครับแต่อย่างเหน่งเขาชอบรถยุโรปนะรถซิ่งก็จะมีมุมมองอะไรเงี้ยเฮ้ยแล้ว
ครับ เดี๋ยว
มันเริ่มจากอะไรนะมีแนวคิดว่าจะเอา Ford Ranger Raptor เนี่ยไปขึ้น dyno เพราะอะไร
เอาไปเข้าป่าแล้ววันนั้นอ่ะผมอ่ะขับตามรถผมขับเนี่ยแรงม้าไม่ถึง200เลยด้วยซ้ำขับไปขึ้นชิวๆเติมคันเร่งเบาๆเกิดคำถามทำไมพี่ฟาดรอบจังเลย
พี่ไม่มีฝีมือคือขากลับอ่ะเราคุยกันมาในรถ
ครับ ครับ
นะเหน่งก็ถามหลายเรื่องก็เลยบอกว่าก็ไปขึ้น dyno เพราะว่าเราคุยกันว่า
อ่ะ
ตอนที่ลงมาแล้วอ่ะโอ้โห Raptor เนี่ยเวลามันวิ่งบนถนนเนี่ยเห็นเลยว่าคือมันแรงมาก
ครับ
นะฮะแต่ในป่าทำไมดูมันยากคือปกติอ่ะเวลาเอาไปขึ้น
ใช่
dyno จริงอ่ะมันก็ไม่ถึงกับที่เคลมอยู่แล้วหายไปม้าเนี่ยมีแบบ50ตัว
ใช่อันนี้ปกติครับพี่
เป็นปกติปรากฏว่า
โอ้ไปขึ้น dyno มาแรงม้าแรงบิดโอ้โหมหาศาลเลยนะพี่ม้าตอน
เน่งทำไปกี่รัน
ทั้งหมดอ่ะ4 4ก็คือ8 run ขับ2เนี่ย4 run แล้วก็ขับ4เนี่ย4 run ครับก็คือ run เพื่อจะ calibrate ค่าต่างๆให้กับ dyno ด้วยแล้วก็ให้กับรถด้วยว่า จะใช้เกียร์ไหนในโหมด manual เขาต้องหาเกียร์ที่เป็น1ต่อ1ในการทดสอบครับผม
แต่ถ้าสรุปมา3 run หลักๆคือเขาวิ่งหลายทีสรุปที่แบบเราจะได้ใช้เนี่ยหลังจากที่
ครับ
calibrate warm ทุกอย่างแล้ว
ครับ
นะก็แบ่งเป็น ทดสอบขับ2ล้อหลัง
ใช่ครับ
ขับ4ล้อเพราะว่า
ครับ
dyno เขา
ใช่ dyno เขารองรับในการขับ4เพราะว่าเขาอ่ะเป็น
วัด
tuner พวกขับ4ด้วยอะไรด้วยไงแต่เป็นรถเก๋งนะ
แล้วขับ4เหน่ง test ทั้ง ในโหมดอะไร
ขับ4ก็จะมีโหมดบาฮาโหมดทรายซึ่งในโหมดสปอร์ตเนี่ยลอง test ด้วยแต่ว่ารถเนี่ยล็อกความเร็ว
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่าติดในระบบอะไรก็เลยทำการทดสอบสูงสุดไม่ได้ว่า test สูงสุดแล้วก็คือวิ่งได้ประมาณ120แล้วเขาก็ล็อกความเร็วไว้ตรงนั้น ครับ
มันจับได้ว่ารถไม่ได้วิ่งไง
อาจจะจับ ครับก็คือระบบเทคโนโลยีที่เขาใส่มาให้อ่ะดีมากรถคันนี้
รถ ก็ จะ test แรงม้าสูงสุดแรงบิดสูงสุดเนี่ยมันก็คงไม่ต้องไปถึง top speed อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะมันมาที่รอบที่ไม่ได้สูงมากนะเท่าที่ดูนะสำหรับ
ใช่ครับ
Raptor เครื่องเบนซิน V6 เทอร์โบคู่เนี่ย ในโหมดขับเคลื่อน2ล้อหลังเนี่ยก็จะได้ม้าเยอะสุดถูกป่ะ
ใช่ครับก็
ลงล้อที่
ลงล้ออยู่ที่307แรงม้า แรงบิดเนี่ยก็คือโอ้โหมหาศาลเลยนะ ถือว่าเป็นเครื่องเบนซินที่มีแรงบิดเยอะมากเลย538 นิวตันเมตรใช่แหละมันหย่อนกว่าในสเปคแต่ใน dyno เนี้ยเหมือนวิ่งบนถนนเลยเพราะว่า dyno ไม่ใช่ dyno jet ที่มันอ่อนและแรงม้ามันจะอ่อนไงครับ
307แรงม้าโอ้โหก็ ลด300ม้า
ครับ
นะฮะในราคา 1.8 ล้านป้ายแดงนะ
ครับ
คือถูกมากนะก็ถูกมาก
ใช่ครับใช่
แต่มันก็ใหญ่มาก
ก็ โอ้โห
<laughs> มันใหญ่มากทีนี้มาอยู่ในโหมดขับเคลื่อน4ล้อละ
ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยแรงม้าที่ได้ออกมาเนี่ย252แรงม้า แรงบิดเหี่ยวลงมานิดนึง เหลือ516นิวตันเมตรผมบอกตรงเลยว่ารถขับ4แรงม้าเท่านี้และแรงบิดเท่านี้มันเป็นรถซิ่งเลยนะรถแรงจริงต้องยอมรับครับ
ที่บอกไปเมื่อกี้มันโหมดอะไรขับ4แบบ
เป็นขับ4อันนี้โหมดบาฮาส่วนขับ4โหมดทะเลทรายผลของการทดสอบ ของโหมดทะเลทรายเป็นขับ4แรงม้าออกมาเท่ากันเลยแรงบิดก็เท่ากัน
ก็สรุปอีกทีนึง ในโหมดของขับเคลื่อน2ล้อหลังเอาขึ้น
ครับ
dyno แรงม้าสูงสุดม้าลงล้ออยู่ที่307แรงม้าแรงบิดสูงสุด538นิวตันเมตร แล้วถ้าเป็นโหมดขับเคลื่อน4ล้อ ทั้งบาฮาโหมดและโหมดทรายแรงม้าสูงสุดอยู่ที่252แรงม้า
ครับ
แรงบิดสูงสุดทำได้516นิวตันเมตร
ครับผม
ตอนอยู่ใน dyno เป็นไงเสียงสนั่นเลยปะไอ้แรปเตอร์
โอ้โหต้องยอมเขาเลยครับพอรอบฟาดสูงๆเนี่ยไอ้เครื่อง V ของเขาเนี่ยมันแผ่เสียงออกมาคำรามออกมาแบบมันคือไดโนเสาร์ที่กังวานเสียงออกมาน่ากลัวมาก
ใจสั่นใจสั่นเอาปกติที่ว่ารถหนึ่งอะท่อดังอย่างนี้นะ
<laughs> มันคนละ feel พี่คนละ feel ไม่คิดว่า
อ่าอ่า
ตอนรอบเดินเบาอ่ะเขานิ่งๆเงียบๆแต่พอฟาดแผดออกมาจริงๆอ่ะเราเข้าใจแหละว่าเครื่อง
อ่าอ่า อืม
V อ่ะนะ
อืม
แล้วมีโทโบคู่อีก
แต่ปกติหนึ่งก็ขับรถเบนซินเครื่องอะไรเครื่อง
ครับ เครื่อง V8 พี่
V8
ครับเครื่อง 4,400
มันก็ดังกว่านี้อีกนะ
ก็ดังแต่ไม่เคยไปยืนฟังเสียงท่อรถตัวเองท้ายรถ
อ๋อ เออเออ
พอมาเจอไอ้เครื่องตัวเนี้ย V6 เทอร์โบคู่
อืม
โหกดฟาดรอบ เสียงมันแผดออกมาแบบโหผมใจสั่นเลย
อ่ะแล้วเทียบกับที่เราขับตามแรปเตอร์แล้วพี่เปิดกระจกลงอ่ะให้ฟังตอนที่เขาชูดแซงอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่ได้ดังมากนะ
โห ก็ไม่ได้ดังมากดังผู้ดีผู้ดีนะ
มันดังผู้ดีโอเคมันไม่
คือ เสียงเหมือนรถซูเปอร์คาร์จริงๆถ้าได้ยินแต่เสียงผมจะเข้าใจเป็นพวก Lamborghini
คือ Lamborghini เนี่ยจอดเฉยๆมันดัง
ไม่ดัง ครับ
ไอ้นี่ก็คือตอนที่แบบ take คันเร่งมาเนี่ยมันดังเนี่ยคันเนี้ย
ใช่ครับ
คือที่เราคุยกันเนี่ยที่มาที่ไปมันมาจาก ในป่าเนาะ
ใช่
แล้วแบบ Raptor เนี่ยมันไปยากนะคือมันหลายปัจจัยนะอย่างพวก Revo D-Max ตัวท็อปขับ4เนี่ยเครื่องใหญ่เขา คือมันไม่ต้องมี ระบบไฟฟ้าอะไรเยอะแยะที่ต้องมาคำนวณ นะฮะแล้วบางอย่างมันปิดไม่ได้แล้ว
อืมครับ
มันทำงานอยู่
ครับ
นึกออกปะ พวกนั้นเนี่ย mechanic กลไกอย่างเดียว
ครับ
คือแบบไปแบบโง่ๆเลยเฮ้ยแต่มันดันง่าย
อืม อ่า
แต่ ถ้ามันติดขึ้นมา ถ้าคุณแบบมีแค่ยางนะแต่ไม่มีอุปกรณ์ออฟโรดอ่ะ
ครับ
ก็ตายนะแต่พวกนี้เนี่ยมันช่วยนะ คือตอนที่มันดูเหมือนยากอ่ะแต่เห็นไหมผลสุดท้ายพี่ก็หาทางออกมาได้ อย่าลืมว่าของเหลวเต็มคันน้ำหนักมัน2
อืม
ตันครึ่งนะ
ครับ
แล้วเป็นเบนซินด้วยแล้วไปขับในเส้นทางออฟโรดแล้วเป็นป่าหน้าฝนนึกออกไหมโดยรวมถามว่าถ้าให้ซื้อไปลุยป่าไม่เหมาะอยู่แล้วนะแต่ตอนเข้าไปเนี่ยเห็นสมรรถนะของมันไหมเห็น
อือฮึ
เช่นตอนที่พี่โดน
ใช่
ล่องมันหนีบไว้คือเบรกอ่ะจะยืนบนสันมีดของล่องเนาะ
อืม ครับ
แต่มันไม่อยู่เพราะว่ายางมันเคลือบด้วยโคลนไหลตก รถเราก็ไหลตกถูกป่ะ
ใช่ ครับ
ไหลตกเราก็ดูพี่ดินใช่ไหม
ถูก
ไปไม่ได้ ทิ่มถอยทิ่มถอย แต่พอ ใส่โฟโล
ครับ
ยิง diff มันมี diff lock หน้าหลังไฟฟ้านะยิง
อืม
diff หลังไม่ขึ้น ยิง diff หน้า แล้วก็ใช้พวงมาลัยโหมดบาฮามีโหมดบาฮาด้วยพวงมาลัย
อ๋อ เนี่ย
ปกติเวลาที่ติดเป็นยังไงเราก็จะทำอย่างนี้ใช่ไหม
ดิ้น
แต่พอพี่ใส่โหมดบาฮา
ครับ
คือพวงมาลัยไม่ต้องใช้เยอะเลยมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า
อืม
คิดว่าเราจะแบบควงจนหาทิศทางของล้อไม่เจอไม่ใช่เลยแค่นี้
ไม่ต้อง
ทำแค่นี้
ไม่ต้องช่วยอะไรเยอะ
ใช่ทำแค่นี้เอง
อุปกรณ์ รถเขา
แล้วก็ยิง diff หน้า diff หลังนะ คือเราไม่ต้องทำอะไรเยอะแต่รถเนี่ยมันทำเยอะมากเลยมันยิง
อืม
diff หน้ายิง diff หลังแล้วก็มันใช้ตัวปั๊ม ABS ช่วยด้วยนะเพราะรถมี
อ๋อ
traction control ที่เป็นแบบทำงานอิสระสี่ล้อ
ครับ อืมอืม
ก็ แต่ก็ต้องเติมนะเติมคันเร่งเพื่อสั่ง
อ่าฮะ
บอกรถว่าเราต้องการกำลังในการแบบผ่านอุปสรรคตรงนี้นะ
อ๋ออย่างนี้ตัวนี้ช่วยได้เยอะถ้าอย่างเงี้ยเพราะวันนั้นผมสู้ผมดิ้นคือพวงมาลัยนี่คืองี้เลยควงเลย
ปวดแขน
อ่า
คือถ้ามันเป็นทางป่ายาวๆอ่ะจบวันเนี่ย
ครับ
เหนื่อย คือร่างกายมันเหนื่อยถ้าเป็นอย่างพวก
อืมอืม
วีโก้ รีโว
ครับ
ดีแม็ก นึกออกป่ะ แต่ถ้าเป็นแบบฟอร์ดตัวเก่าพวก Ford Ranger Raptor ตัวเก่า 3.2 ตัวเก่าพี่ก็บอกว่าเหนื่อยนะเหนื่อยแต่
โอ้ย <chuckles>
แต่ก็ไม่เหนื่อยเท่าพวกพวงมาลัย power hydraulic
อืม
แต่ตัวเนี้ย ไม่เหนื่อยเลย จะเครียดอย่างเดียวคือ
อืม
ต้องแบบคาดการเรื่องของเส้นทางเพราะมันมีเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้รถมันอาจจะขับยากเวลาที่อยู่ในป่าแล้วฝนตกหรือว่ามันแฉะเนี่ย
ครับ
น้ำหนักตัวของมัน
ใช่ วันนั้นผม
กระบะพวกนั้นเขาตันกว่าๆไอ้นี่มัน2 ตันครึ่ง
วันนั้นผมเห็นเลยเพราะผมตามเนี่ยผมดูเลยว่าจังหวะเนี่ยที่ปีนที่บิดเนี่ยตามร่องเนี่ย คือสไลด์ลงเนี่ยเพราะน้ำหนักรถเลยฐานล้อเขาได้เปรียบอยู่แล้วเขาไปได้
คือ บางครั้งเนี่ยจะจอดคิดว่าจะไปยังไงดีระหว่างคิด
รถไหล
มันตกลงไปตึงอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
คือ
อ่ะ
มันหนักมากพอน้ำหนักตัวมันมาก ประกอบกับ พื้นฐานเป็นเครื่องเบนซินมันก็จะต้องลั่นกับเพื่อนหน่อยคือพอมันปั่นแล้วสักพักเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันจะคุมรอบ
ครับ
แล้วก็ใช้ตัว ปั๊ม ABS เนี่ยช่วย
อืมเนี่ย
แต่ก็ต้องใช้พวงมาลัยช่วยด้วยโหสนุกสนุก
<laughs>
นะแต่ถ้าให้ซื้อเป็นเจ้าของเราเข้าป่ากับเพื่อนเนี่ยก็ต้องเป็นแบบแห้งๆแล้วก็ต้องขนน้ำมันไปเยอะ
ครับ <laughs> อ่าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้แต่ถ้าเขาวิ่งบนถนนดำเหมือนวันนั้นที่ไปนะพี่ฝนตกพี่วิ่งไปขึ้นสะพานลงสะพาน คือฐานรถดีมากนิ่งช่วงล่างไม่มีอาการโยนไม่ย้วยดูรถนิ่งๆไปนิ่งๆทั้งที่ใส่ไปก็ขับไป120เนาะ ขึ้นสะพานลงสะพานร้อยผมเอ้ย ทำไมแรปเตอร์เขาไปนิ่งๆเลยฝุ่น แบบละอองฝนเนี่ยขึ้นมาโพลเลยขาวเลยครับเขาไปได้ของเขาแบบนิ่งๆเลย
โคตรเท่นะ
โอ้โห
Ford Ranger Raptor นี่มันอยู่บนถนนเนี่ยยิ่งตัวนี้นะ
ครับ
เวลาวิ่งที่แบบ ฝนปล่อยๆนะคนอื่นเขานิ่งๆแล้วมันไปนะ
อืม
ต้องบอกว่าโคตรเท่
อืมเทพผมต้องยอมรับว่าเทพจริง
ก็ตัวเก่า
ถ้าจะบอกว่าเขาเทพ
ฉายาเขากระบะเทพไง
อ๋อ
ตัวนี้ฉายามีคนในโซเชียลเรียกไว้กระบะเทวดา
ครับ เอากระบะเทวดา
ไร้ที่ตินะ
อ่าฮะ
อาจจะเรื่องเดียวก็คือซดน้ำมัน
ก็
แล้วก็
อืม
เรื่องของราคาค่าตัวนั้นคนซื้อเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ซดน้ำมันก็ถามว่าคนซื้อเขาไม่เดือดร้อนใช่แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันซดจริงๆแค่ว่า
ครับ
เราคุยในเรื่องของการทดสอบเนี่ยมันก็ซดหน่อยนะฮะ
เนาะ อืมอืม
ก็แต่เรื่องกินน้ำมันเดี๋ยวรอดูว่าตัวเครื่องดีเซลเขาจะออกมาเมื่อไหร่
อ๋อจะมีทำเป็นสเปคเครื่องดีเซลด้วยเหรอครับพี่ตัวนี้
ก็น่าจะมี
อืม แต่คนที่ชอบแบบรอบจัดๆคิดได้ไปได้ต้องเครื่องเบนซินเนี่ยแหละตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละเพราะว่า
อืม
ส่วนใหญ่เขาไม่ได้เอาไปลุย
ครับ
มันวิ่งถนนหลวงมันต้องขับแบบนี้
อืมครับ
แล้วก็ ที่ออสเตรเลีย เขาวิ่งใน Outback อ่ะเคยไปขับรถใน Outback มันจะเป็นทางฝุ่นทางดินเป็นหินก้อนใหญ่ๆ
อืม
มัน ไม่ได้เละไม่ได้ลุยโคลนนะถ้าลุยโคลนสายแคมปิ้งเนี่ย เขาจะนอนป่าชื้นคือแต่ละภูมิภาคเขาไม่เหมือนกันเนาะ เขาจะใช้พวกแลนด์ครูเซอร์เลย
อ่าใช่
คือไปได้ทุกที่อะไรเงี้ยแต่ถ้าอยู่ทางตอนบนของออสเตรเลียคืออยู่ฝั่งที่แบบแห้งแล้งอ่ะ นะแล้วก็ค่อนมาทางด้านล่างหน่อยเขาก็จะใช้รถเพื่อกิจกรรมแบบ ขับข้ามภูมิประเทศทีไป20กว่าวันอะไรเงี้ย รถพวกนี้มัน ขับดีกว่า
ครับ
สมรรถนะแล้วก็เขา ไปเพิ่มไซส์ถังน้ำมันใส่ถังน้ำมันใหญ่ของ ARB
เอา
แล้วก็ติดแกลลอนน้ำมันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลางทะเลทรายอ่ะมันมีปั๊มเว้ย
อืม
มันเป็นเมืองแบบเหมืองอะไรเงี้ยมีอยู่ขับไปเหมือนแบบชีวิตน่ากลัวมาก ไปดันไปเจอแบบ
<laughs>
ปั๊มที่แบบไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อ่ะเขาก็อยู่ตรงนั้น
ครับ
มีเติมน้ำมันมีอะไรอยู่มันเป็นวิถีชีวิตเขาบ้านเราไม่มีบ้านเราถ้าตรงไหน มีฝุ่นมีอะไรอบต.ก็ทำเรื่องขอลาดยางขอถนนปูนขอคอนกรีต
อ่าฮะใช่
เราไม่มีลุ้นให้วิ่งแบบเขาเขาเนี่ย คุณจากดาร์วิน ลงไป ซิดนีย์ลงไปเมลเบิร์นขับรถไปเช่ารถขับได้นะถนนดินอย่างเดียวกว้างประมาณแบบ4เลนอะ
ครับ
ดินอย่างเดียวนะ
กี่วัน <laughs> กี่วันพี่อย่างเงี้ย
60 วัน
60 วัน
ดินอย่างเดียวด้วยแล้วก็แบบผ่านที่ใครมีผ่านที่ของคนเหมือนกันเขาทำฟาร์มทำไร่แต่ ไอประตูรั้วเขาอ่ะมันจะเป็นแบบพอเหยียบปุ๊บประตูเปิดพอเราขับผ่านไปแล้วอ่ะ
อ่า ครับ
ประตูมันจะปิด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขามีเป็นระบบกลไกเหมือนประตู
ใช่มันเป็นกลไกเปิดปิดแล้วขับข้ามคือขับข้ามจากเหนือสุดลงมาใต้สุดแต่พี่ไปก็ไม่ได้ขับข้ามนะแค่ขับเข้าไปใน
ครับ
คูเปอร์พีดีอะไรเงี้ยแค่บอกว่ามันเป็นวิถีชีวิตของเขาแต่ของเราเนี่ยไม่ได้
ครับ อืม
นะฮะทางฝุ่นทางลูกรังดินแดงคือ ความแบบความยากจนต้องเอาความเจริญไปให้นะฮะ
อืม
อันนี้เล่าให้ฟังว่าพื้นฐานของเขาที่เขาจัดเบนซินมาก่อนเป็นแบบนี้ชอบไหมโดยรวมขับแล้ว
ครับ โอ้ย ชอบพี่
อยู่กับมันชอบเลยเหรอ
วิ่งออกต่างจังหวัดนี่ผมบอกเลยว่าก็ อารมณ์เหมือนขับรถสปอร์ตยกสูง อืมเหมือนเป็นซูเปอร์คาร์ยกสูงอะ
แล้วเจ้าของ dyno เขาชอบไหม
ชอบ
เขาเห็นทีแรกแล้วเขาต้องไม่เคยเพราะรถคันนี้เขาให้
ชอบ
สื่อไม่กี่คนก่อน
ครับ เขาบอกเลยว่า
แล้วก็เราเอารถเข้าไปให้เขาทดสอบเขาก็ต้องเห็นรถเป็น ครั้งแรกปุ๊บแล้วขึ้น dyno โดนเลย
ใช่ครับพอเขาเห็นเขาที่แรกเขาก็ยังมองแบบว่าเออเอามาขึ้น dyno เอาเหรออ่ะขึ้นก็ทำการ test ทำการ run แรกเท่านั้นแหละเปิดประตูมาถามเลย <laughs> บอก อันเนี้ย Raptor ตัวไหนเหรอ
ตัวเบนซินไงเพราะก่อนหน้านี้มันมีคนเอาไปขึ้นแต่ตัวเก่าแบบ100 กว่าม้าอะไรเงี้ย
ครับ
ตัวเก่ามัน เป็นดีเซล 2.0 ลิตรไงเทอร์โบคู่ก็จริงแต่มันหัวใจมันเล็กไง
ฮะ ครับ แล้วใน dyno เนี่ยมันเป็นพื้นที่ปิดไงเพราะว่าเขาปิดประตูไม่ให้ใครเข้าอะไรเงี้ยคนที่อยู่ข้างนอกอ่ะลุ้นกันอยู่ว่าเสียงรถอะไรที่เอามาเนี่ยเอามาจูนเหรอหรือยังไงแล้ว test หลาย run มากแล้วเสียงโหดมากก็บอกโห
ยังผมว่ายังแต่ง ซิ่งได้อีกนะหมายถึงว่าเครื่องอ่ะจูนแรงได้อีกนะอันนี้ที่เขาคุมไว้อ่ะยังแรงได้อีกเยอะ
อ่ะ ใช่ ที่เขาให้มาที่ผมส่องดูนะโทโบกาเลตเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนโครงหรือเปลี่ยนใบหน้าใบหลังนะ
เออ
boost เพิ่มนะมาอีกเพียบม้าขึ้นมาอีกเป็นร้อย
อืมอืม
เพราะอย่าลืมว่าสองตัวสองข้างอ่ะช่วยจุดระเบิดเนี่ย boost ช่วยปั่นแยกซ้ายขวามาอีกเนี่ย
อืม
แต่ท่อเนี่ยที่มีวาล์วใบพงใบพัดเนี่ยสูตรมาเนี่ยเป็นท่อสูตรมาเหมือนท่อสูตรมาแล้วนะพี่ ที่ดูมานี่คือ เขาใส่เป็นเหมือนสูตรเป็น X ก็คือเอาแยกมาเป็นเครื่อง V เนาะแล้วก็แยกกันมาซ้ายขวาแล้วก็มาผ่านพักเสร็จแล้วก็แยกออกอย่างนี้เลย
อืม
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวช่างไทยเนี่ยท่อบ้านเราเนี่ยเก่งๆเจ๋งๆมีเดี๋ยวเขาคำนวณเนี่ยอาจจะไป X หน้า พักกลาง
อืม
X หน้าพักกลางส่งกำลังแรงดันมากขึ้นอีก ตัวนี้อ่ะ
ใส่โบ แล้วใส่ blow off valve ยี่ห้อแบบซิ่งๆหน่อยนะเสียงนี่แบบ
ใช่ใส่โอ้โห blow-off valve GReddy นี่ฟิตฟิลใช่เลยใช่เลย
ยกที่หวานเจี๊ยบเลย อืม เออ เขามีวาล์วตัวหนึ่งเป็นวาล์วบายพาส
ครับ
ก็ไม่เรียกว่าเป็น blow off valve เพราะว่ามันไม่ได้ระบายทิ้งซะทีเดียวมันเป็นเหมือนแบบระบายแล้วก็กลับไปที่ ท่อร่วมไอดีอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพื่อลดแรงดันแล้วก็วาล์วตัวเนี้ยการ boost ไหลด้วย
อืม
แต่ก็คือถ้าไปติดตั้งอะไรแล้วแบบไม่ไปลบโค้ดไฟก็โชว์อ่ะแต่คนแต่งรถเขารู้อยู่แล้ว
ครับ
หรือว่าทำอะไรเงี้ยต้องทำเพราะว่า
อืม
คนแต่งรถอ่ะ
จริง
เปิดห้องเครื่องมารับไม่ได้หรอก <laughs> มันมั่วไปหมดคือเหมือนแบบใครอยู่ต้นลายเนี่ยกูประกอบอะไรได้กูใส่ก่อนเนื้อว่าใครอยู่ข้างหลังมึงก็คำนวณเอาแล้วกันว่าลายผลิตเราเป็นแบบเนี้ยคุณทำหน้าที่ใส่ท่อฉะนั้นคุณใส่ท่อทีหลังแต่
<laughs> ครับ
เรามีเทอร์โบสองฝั่ง
ครับ
นะฮะอินเตอร์เรา ก็ดีไซน์ท่อมาให้มันพอดีเพื่อให้มันทำรถได้เหมือนแบบได้เร็วอ่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมนะพอเปิดห้องเครื่องมาแบบว่า
ครับ
รับไม่ได้ <laughs> เนื้อว่า
<laughs> ใช่พี่
ทำฝาครอบใหญ่ๆแบบเบนซ์บีเอ็มสักกระจบอะไรเงี้ยแต่ก็คือคนแต่งรถอยากเห็นอุปกรณ์ที่แต่งเข้าไปก็รับไม่ได้นะมันก็ต้องแบบ
อ่า ครับ อืม
ทำอะไรอีกเยอะ
อาจจะไม่ใส่เพราะว่าเรื่องการ service ง่ายไง
อืมอืม
ว่าอาจจะไม่ต้องครอบไม่ต้องอะไรเพราะว่าอย่างถ้าเบนซ์อย่าง BM อย่างเงี้ยคือต้องเปิดไอ้ตัว cover
อืม
ฝาก็เปิดขึ้นมาก่อนแล้วบางทีไอ้ตัวเนี้ย มันก็ อมความร้อนด้วยระบายความร้อนได้ไม่ดีผมก็มองว่าเขาอาจจะคิดมาแล้วแหละวิศวกร
สวยแต่ความร้อนขึ้นไง
ครับใช่ครับ
เออมันก็มีไอ้นี่ด้วยนะ
ฮะ
ตัวฮูดข้างบนเนี่ย ระบายความร้อน
เพื่อระบายเนาะ ก็คือรถวิ่ง แล้วก็ปล่อยให้ระบายความร้อนขึ้นมาตรงฝาโปร่งส่งต่อก็ คำนวณมาดีแหละคิดมาดีแล้วแหละ
พัดลมไฟฟ้าอีก2ตัว
ใช่
ไวแท็กมันกี่ตัว
ตัวเดียวครับเป็น800วัตต์
อันนี้2ตัว
ครับ
อืมอืม
ก็ดี พัดลมเดี่ยวกับพัดลมคู่มันก็แตกต่างกันไงพี่
อืม
ถ้าเดี่ยวเนี่ยถ้าเดี่ยงนี่คือหรือพัดลมเสียเนี่ยจบเลย แล้วทำไงต่อไปต่อไม่ได้อันเนี้ย มันไม่มีทางที่จะเสียพร้อมกัน2ตัวแน่นอน
อืม
เต็มที่อาจจะเสีย1ตัวแต่ถ้าเสียพร้อมกันก็ไล่เช็คดูปลั๊กไหมดีเลย์ไหมสายไฟไหม
อืม
ง่ายถ้าเราเข้าใจในพื้นฐานเขา ผมเชื่อว่าคนใช้รถตัวนี้รุ่นนี้พวกนี้เขาน่าจะมีความรู้อยู่แล้ว เรื่องการดูแลเนี่ยไม่น่าจะยากแล้วครับ part อารมณ์อะไรที่ส่องดูก็โอ้โห Made in USA Mexico โรมาเนีย
สหประชาชาติเลยนี่หว่า
รวมเลยครับ ไม่รู้ว่ารวมมาทั่วโลกหรือเปล่า
ช่วงล่างก็อเมริกาไง
ครับ
ก็ยังดีกว่าอย่างพวกไอ้ Wildtrak สปอร์ตกระบะอะไรเงี้ยพอไปไล่ดูจีนทั้งนั้นเลย
ครับก็บาง
อาจจะมีท่อใช่ท่ออินเตอร์โรมาเนียแต่ช่วงล่างอะไรเงี้ยแต่นี่ช่วงล่างมันสหรัฐอเมริกาแน่นอนไงเพราะฟ็อกบายพาสมันต้องทำที่นู่น
ครับ ครับ
ตัวนี้มันก็สหประชาชาติแต่เป็นสหประชาชาติฝั่งที่แบบว่าแบบนาโต้หน่อย <laughs> เนื้อว่าไม่ใช่ประเทศแบบ
<laughs>
เออไอเนี้ย part มันดี
ก็เจ๋งนะรถเขาคิดมาดีเขาโคตรเจ๋งเลยสมแล้วแหละที่เป็นแบบโอ้กระบะพรีเมียมเป็น high performance เลยเนี่ยกระบะเนี่ย ปรับเสียงได้จูนช่วงลงช่วงล่างอะไรกดได้เป็นไฟฟ้า
อืม
ซึ่งรถแบบนี้แหละ
อืม
มันคือเทพจริงๆมันคือเทวดาจริงๆแหละถ้าอย่างเงี้ย
แล้วเอาไปยกดูเห็นอะไรมัน
ยกดูใช่ไหมพี่
เออ
ก็เห็นแคทเห็นท่อเห็นเหล็กกันโคลง แล้วก็ ชุดช่วงล่างเขา
อืม
เห็นค้ำต่างๆของเขาอะที่เขาออกแบบมาผมดูแล้วเหมือนรถที่ไปวิ่ง ทะเลทราย
อืมแต่ตัว UVP อ่ะ
อารมณ์แบบนี้
แผ่นกันแข้งมันสั้นๆเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เหล็กข้างหน้า
ใช่ครับ ก็เป็นช่วงรับต่อมาจากใต้กันชนหน้าแล้วก็รับมาช่วงสั้นๆ
อืม
แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งก็คือกันตัวชุด transfer
อ๋อมีให้เหมือนกัน
ที่เห็นครับ แล้วก็กัน ถังน้ำมัน
อืมแล้วติด UVP ก็คือ Under Vehicle Protection เนี่ยไอแผ่นเหล็กของ
ครับ
ARB ยาวๆก็น่าจะโอเคแต่มันก็หนักขึ้นมาอีกไง
ก็ต่อ ครับแต่ก็เพิ่มน้ำหนักอีกแต่ตัวนี้
มีแต่เขาจะไปทำเบานะ
ไล่เบาใช่
เออต้องไปทำไล่เบาคันเนี่ย
พี่ ผมขึ้น dyno เสร็จความคิดผมลั่นครั้งแรกเลยอ่ะ
อืม
ผมคิดถ้าคันนี้มันมีวิธีไล่เบาได้นะผมบอก quarter mile อ่ะ
อืม
เจอแน่ ไปทำ space frame นะโอ้โห
อืม
ไง
โหดจริงนะครับ
ในพิกัดนี้ผมบอกเลย แรง
มันเลยนะ
ใช่ครับ
นะ
ครับ
สนุกดีนะ
สนุก
พอ เอา Raptor ไปรีวิวแบบจัดสุดแบบนี้ขอบคุณเหน่งด้วย
ครับ
สาอดหลับอดนอนเพราะว่า dyno อ่ะ มันตอนเย็นทั้งนั้นไงเปิดอ่ะเปิดก็เปิดตอนเย็นเขาทำงานกลางคืนกันอ่ะ
ครับ ครับ
นะช่างทำรถมาทั้งวัน
ก็
เอารถไปเข้า dyno ตอนเย็นอะไรเงี้ยแล้วบางคนก็มีธุรกิจอื่น dyno เป็นงานอดิเรก hang out กับเพื่อนแล้วก็ลูกค้ามารับไปด้วยเงี้ย
ครับ
ก็สนุกดีนะฮะไม่ได้ไปเองแต่ได้เหน่งไปก็ดีเหมือนกันไม่ไหวอ่ะ
ก็เพื่อข้อมูลแหละพี่เนาะ
มันต้องมี ป้องกันเสียง
ใช่ครับใช่ครับเขามีบางคนก็ใส่เหยียบปลั๊กไง save หน่อย
สนุกดีครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะรับชมเป็นเหมือนแบบเบื้องหลัง หลังจาก ไปทดลองขับไปเจออะไร แล้วก็เอาไปขึ้น dyno เพื่อจะไปดูว่า
ใช่ ก็เนาะ
ม้ามันหายไปกี่ตัวที่คุยไว้เท่าไหร่นะ คุยไว้ทีแรก
โอ้ยที่คุยไว้ทีแรกอ่ะ397แรงม้าเกือบ400อ่ะ
ลงล้อจริงๆ
ผมเชื่อเจ้าของจริงเขาก็ต้องตั้งคำถามถ้าได้รถไปแล้วลงล้อจริงเท่าไหร่
เพราะเขารู้อยู่แล้วว่ามันยังไงมันต้องหายแต่มันเท่าไหร่
แล้ว ครับ
คือถ้า ต่ำกว่า300มันก็ช้ำหน่อยนะ
ครับ
ว่าโม้ไปหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็มาบอกว่าเป็นการคำนวณบนกระดาษหรือวัดที่
ครับ
flywheel นะฮะ
อืม
โอเควัดที่ flywheel นั่นแหละแต่พอได้มา307 ก็ลด300ม้า
ครับ เพราะโรงงานเขายังไม่มีชุด transfer มีเพลาระบบส่งกำลังมาต้องมาเฟืองท้ายส่งต่อมาที่ล้อและยางอีกใช่ไหมเราก็ต้องรู้ดิว่าเอ้ย เขาซื้อไปแล้วเนี่ยเสียเงิน1.8 ล้านเอามาวิ่งใช้งานจริง ลงจริงๆเท่าไหร่
เพราะว่าเขาคง
เนาะ
ไม่จัดสุดไงเวลาเขาใช้งานจริงอะ
ครับ
top speed โรงงานล็อกมาที่180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ล็อกมาแล้วก็ให้ยางมาเท่ากับที่ล็อกฉะนั้นถ้าจะไปปลดล็อกไปจูน แนะนำว่ายางตัวนี้คงต้องถอด
ครับ
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง
เปลี่ยนสเปคยางเนาะ
ยางนี่มันเป็นยาง AT
ครับ
เอาเป็นยาง SUV ยางเก่งไปเลยหรือเป็นยางสปอร์ตไปเลยนะ
ครับ มิชลินมีไหมถ้าเป็นยางแบบรองรับพวกนี้เนาะ
มีรถ SUV รถกระบะสมรรถนะสูงเนี่ยมันก็คือตัว
อืม
Pilot Sport 4 SUV
อ๋อ ผม
แต่ตอนเนี้ยมันเป็น
ว่าเนี่ย
Pilot Sport 5 แล้วใช่ไหมแต่ตัว
ครับ
SUV มันยังไม่ออกแค่นั้นเองคือมันจะเป็นแบบ Racing เลยแต่มันต้อง120 นิ้ว
120
ของมิชลินเนี่ยถ้าเป็น
ก็ต้องขยับ
Pilot Sport 4 SUV อ่ะ
ครับ
ต้อง120 นิ้ว ก็เหมาะสมดี
ก็ผมว่าตัวนี้รองรับได้โห120นิ้ว
ใช่ใช่สมรรถนะมันไปเกินกว่านั้นแต่เขาล็อกไว้180บางคนไป
เนาะ ครับ
test top speed อาจจะได้181 182นะครับเดี๋ยวรอดูคือเป็นช่วงไหลลงเนินเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่วิศวกรเขาบอกแล้ว
ครับ
ว่าเขาล็อกไว้180
อ่า
0 ถึง 100เขาไม่ได้บอกนะ
ครับ
0 ถึง 100 เราทดสอบกันเองได้
7 วิกว่าเนี่ย
7.3 วินาที
แรงมาก
อันนี้ ผมทำเอง
แรงมากแรงมาก
คือถ้ามีคนขับได้มากกว่านี้ก็อาจจะมีฝีมือมากกว่าผมเพราะว่า
ครับ
7.3 เนี่ยเป็นผมทำ
ไม่หรอกบางทีตัวแปรมันอยู่ที่ track ความร้อนใช่ไหมครับพี่ความชื้นอันนี้มีผลหมดเลย
<laughs> ตัวแปรมันเยอะ มีผลแต่ถ้าทำทั้งหมดแล้วเนี่ยเปลี่ยนยางไปเลยด้วยลงนะลงไปกว่านี้อีกนะ
ครับ ครับ ใช่ครับแม้กระทั่งลมยางยังมีผลเลยพี่ในการกดแล้วออกตัวเนี่ยกริปในการจับรถพุ่งออกไปเนี่ยมีผล
ใช่ วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณเหน่งนะครับแล้วก็ฝากเหน่งไว้ด้วยนะฮะต่อไปก็จะเจอเหน่งบ่อยๆเจอทั้งปุกทั้งมินทั้งเหน่งนะครับต่อไป
ครับ ครับ ครับ
ก็จะไปรายงานข่าวไปทดสอบไปหาเนื้อหาสาระแล้วเหน่งเขามีเพื่อนเยอะนะครับเพื่อนทำรถทำอู่ รถเขาเองก็ต้องเที่ยวเข้าอู่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวน่าจะมีคอนเทนต์พวกเนี้ยเข้ามาเสริม
<laughs> ครับ
นอกจากเรื่องรีวิวรถใหม่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยกันทำนะครับ
ครับ
ก็ฝากเหน่งไว้ด้วยวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ